ป้ายยา มาอีกแล้วครับ กับผมสุทธิโชคนะครับ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus วันนี้มาพร้อมกับฟ้าฝน แต่ว่าในบรรยากาศอย่างนี้อุปกรณ์ตัวนี้เหมาะจริงๆครับ ต้องโทรไปหาเขากันเลยดีกว่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมพี่นนท์ณัฐวัฒน์นะครับ บอกกับเราว่าบรรยากาศแบบนี้ฟ้าฝนลงพรำพรำแหมก็ต้องมาพร้อมกับการที่เราต้องมีเสียงคลอคลอใช่ไหมครับ วันนี้พี่นนท์จะมาป้ายยาอะไรทำให้เหมาะกับบรรยากาศฟ้าฝนตกแบบนี้ครับผม
เอ๊ะป้ายยาอะไรดีนะ
อืม
ก็มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับสำหรับนักดนตรีเนาะ
ครับ
<coughs> ครับสำหรับนักดนตรีก็คือเป็นคีย์บอร์ดนะครับ
อืม
อืม
คีย์บอร์ด
ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ไว้พิมพ์งานนะ
เอ่อ อ๋อ อ๋อ ไม่ใช่ mechanical นะ แตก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 นะอ่า
อ่าไม่ใช่ครับไม่ใช่
ก็ต้องเป็นแบบบลูทูธนะครับ เพื่อนๆที่เชื่อมแบบไร้สายนะครับ หืม
อืมไม่เกี่ยวมั้ง
เอาตัว ตัวนี้มีสายหรือไร้สายครับ คีย์บอร์ดตัวนี้
อันนี้มีทั้งมีสายครับ สายเสียบปลั๊ก
อ๋อ ปกติคีย์บอร์ดสำหรับต่อคอมพิวเตอร์ก็มีแบบ หกสิบหก คีย์ เจ็ดสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง คีย์ ตัวนี้เป็น
แต่อันนี้หกสิบเอ็ดคีย์ครับ
อ่า หกสิบเอ็ด คีย์นะครับ มีตั้งแต่โดเรมีฟาซอลลาซีโด เออ
อ่า ประมาณนั้น
เป็นคีย์บอร์ดสำหรับนักดนตรีเหรอครับตัวนี้
ใช่แล้วครับ เป็นคีย์บอร์ดสำหรับนักดนตรี ใครที่แบบ
แสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษอย่างแน่นอนใช่ไหมครับตัวนี้
ถูกต้องแล้วครับก็คือ
อืม ครับ
ยุคปัจจุบันนะครับอุ้ย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อ เมื่อกี้
มือมือไปโดน
เมื่อกี้คือ เมื่อกี้คือ
เมื่อกี้คือ
ผม ผมไม่ได้กด F ผมไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะ
เสียง
ของพี่นนท์กดใช่ไหมครับ
อ่า ใช่แล้วครับ
แหม เดี๋ยว เดี๋ยวลืมลืมไปก่อน
อ่า
พี่นนท์ครับ ขอดนตรีเปิดตัวพี่นนท์หน่อยครับ เรามากับรายการป้ายยา พี่นนท์ณัฐวัฒน์ครับ จะป้ายยาเกี่ยวกับอุปกรณ์
ผมไม่หรอกมั้ง
อ้าวเหรอ อุปกรณ์ตัวนี้มันคืออะไรยังไงครับ ขอชื่อมันหน่อย
อันนี้คือ Yamaha Keyboard พี เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ นะครับตระกูล
โอ้
เอส เอ็กซ์
อืม
อืม
พี เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ อ่ะ
ใช่แล้วครับ
โอ้ มัน มัน เอ่อ มันมีประโยชน์ยังไงบ้าง
แตก
เพราะผมเอง
แตกต่างยังไง อ่า
ผมเองต้องบอกว่าไม่ ไม่มีความรู้เรื่องพวกนี้เลย
ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ไอตัว Yamaha เนี่ย ของ Yamaha เนี่ย ตระกูล เอส เอ็กซ์ เนี่ย จะมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับ
ครับผม
เริ่มตั้งแต่ เอส เอ็กซ์ หกร้อย เอสเอ็กซ์เจ็ดร้อย
อืม
และ เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย นะครับ
โอ้
ข้อแตกต่างก็คือ เอส เอ็กซ์ หกร้อย เนี่ย
ครับ
อ่า ลงแซมได้ แซมก็คือ sampling ก็คือเสียงธรรมชาติหรือว่าเสียงเสมือนจริงอะนะครับ
อืม
อ่า จะเป็นดนตรี ดนตรีแบบไทยๆ อ่า ครับ ดนตรีแบบไทยๆ เช่น พวกเสียง อ่า อีสาน
อ๋อ
พวกพินอะไรพวกเนี้ย เห็นไหมฮะ
อืม
ครับ อ่า ทีนี้ ตระกูล เอส เอ็กซ์ เนี่ย
ครับ
หกร้อย ต่ำสุดเป็นรุ่นน้องเล็กสุดเลย
อืม
ครับ อ่า ก็ลงแซมได้ เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อย ก็โตขึ้นมาหน่อย อ่า รุ่นพี่ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็
ครับ
เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย แล้วก็สูงสุดคือ G-Note นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูข้อแตกต่าง
อืม
ทำไมจะต้องเป็น เอส เอ็กซ์ พวกนี้จะเป็นทัชสกรีนนะครับ
หืม touch screen แล้วแล้วปัญหาคือ
ใช่ครับ
touch screen ตาบอดเราเข้าไม่ถึงอ่ะ อ่ะ
อ่า ใช่ เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย G-Note จะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ
อืม
แล้ว แล้ว แล้วคนตาบอดใช้ได้ไหมอ่ะ ทัชสกรีน
เออ เออโดยส่วนใหญ่ก็ กะกะเอาหรือเอาอักษรเบลมาติดไว้
จบ อ่า ถ้าเอาอักษรเบรลมาติดแล้วมัน มันจะจิ้มได้ไหมอ่ะ
โอ้มันมันก็เกะกะหรือบางทีก็สติกเกอร์หลุดอีกอ่ะเออ
อ่า ใช่แล้วครับ ดังนั้นเนี่ยทาง Yamaha เองเนี่ยเขาก็เลยออกแบบ คีย์บอร์ดพวกนี้เป็นกึ่ง เอ ไอ หรือว่ากึ่งคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ
ฮะมี Talkback มี Voice Over เหรอเนี่ย
เฮ้ย
ฮะขนาด
ประมาณนั้น อ่าประมาณนั้น
อ๋อคือพูดง่ายๆมี Voice Guiding ใช่ไหมครับตัวนี้อ่า
ถูกแล้วครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้ผมทำไว้เป็นแบบ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย ภาษาไทย ไม่รู้เอาไว้ไหนนะครับ
อ่า
เอาไว้ภาษาอังกฤษก่อนแล้วกันเนาะมาฟังกันเลยไหม
อ่าได้ได้ครับครับผัม
ฟ งกันเลยไหม อ่า
อ่า
ครับ พอเราเปิด เราใช้คำสั่งไกด์นะครับ ทุกอย่าง
Home.
อ๋อโอ้มี Home ด้วยอ่า
ได้ยินไหมครับ อ่า น่ารัก น่ารัก
อ๋อครับผม
อ่า ทีนี้ อ่า เราก็จะสามารถที่จะควบคุม
Mic setting.
โอ้
เห็นไหม
เออไม่
Piano and electric piano.
โอ้
อ่า นะครับ ก็คือจะเป็นชื่อเครื่องดนตรี
Piano and electric piano.
ก็คือเปลี่ยน
คือคืออันนี้มันมันมันคือเราแตะไปที่ตำแหน่งที่ปกติที่คนตาดีแตะก็กดเข้าไปเลยอย่างเงี้ยมันมันก็จะบอกเมนูก่อนใช่ไหมครับ
มันเหมือน Talkback นะครับ มันจะมีปุ่มควบคุม เรานึกถึง นึกถึง insert กด insert ไว้ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า แล้วกดเอานิ้วแตะที่หน้าจอ
อืม
Preset.
แล้วก็แตะฮะ
Pop grand.
เนี่ย
Rock piano.
Rock Piano ถ้าสมมติว่าเราต้องการใช้
อืม อ่า
Rock Piano ปุ๊บ เราก็ยกมือที่ควบคุม insert ออก แล้วก็แตะแตะลงไปซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
Rock piano.
มันก็จะกลายเป็น
อ๋อ
เสียงดนตรีที่เราต้องการ
Rock piano.
อ่า
คือคือพูดง่ายๆปุ่ม insert เนี่ยเป็นเป็นปุ่มที่ทำให้เราเราเลือกเมนูได้โดยที่
Home.
ใช่ครับ
ถ้าถ้าเราไม่ได้กด insert เนี่ยมันก็เหมือนกับเราเลือกเมนูนั้นไปเลย
ถูกครับใช่แล้ว
โอ้ แม่เขาเขาคิดเผื่อไว้ให้เลยอ่ะมีมีอะไรให้แนะนำเพิ่มได้เลยครับพี่นนท์ครับ
อ่า แล้วก็ในคำสั่งต่างๆ รุ่นนี้นะครับ สามารถที่จะสร้างจังหวะดนตรีได้เองได้ด้วยนะครับ
โอ้ครับผม
อ่า ก็คือ ในรายการเมนูทั้งหมดที่หน้าจอมันจะอ่านให้ทั้งหมดเลย ซึ่งดังนั้นเนี่ย คนที่เป็นนักดนตรี หรือว่าที่ชอบสร้างจังหวะดนตรีนะครับ หรือว่าทำดนตรีร้องเองเนี่ย สามารถที่จะจัดการระบบได้เองทั้งหมดนะครับ
ครับ โอ้
นี่คือนี่คือความสุดยอดของเทคโนโลยีสมัยใหม่ เกี่ยวกับดนตรีนะครับ อุปกรณ์ดนตรี
อา ไหน ไหนขอเป็นแบบ แบบเสียงดนตรีแบบอีสาน อีสานแบบเนี้ย เรา เราจะต้องปรับยังไงครับ อย่างงี้
ถ้าสมมุติว่าเราเน้นดนตรีอีสานเนาะนะฮะก็คือปุ่มควบคุมทั้งหมดนะครับถ้าสมมติว่าเรากดตรงนี้แช่ไอ้คำสั่ง
ครับ
insert นะครับ หรือว่าปุ่ม control ค้างเอาไว้
ครับ อืม
แล้วมาที่แบงก์ต่างๆ
Memory one, memory two, memory three.
อ๋อ
อ่า
คือ คือเหมือนเหมือนเรา
ก็คือ
bookmark ไว้ได้เลยว่าเราเอาอันนี้อันที่ หนึ่ง เป็นอะไร อันที่ สอง เป็นอะไร เหมือน memory ไว้ใช่ไหมครับ อย่างงี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อา
อ่า ถ้าสมอ่าเป็นดนตรีแล้วก็จะมีการสร้างจังหวะ pattern ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยผมแอบแอบนั่งทำ pattern อยู่นิดนึงเนาะ
ครับ ครับ
<laughs> ครับก็เลยอ้าวไหนๆก็ไหนๆละ
อาใน อะ ณช่วงเวลาต่อจากนั้นไปนะครับเพื่อนๆ
แต่ว่ามันจะ นี้นะครับ
พับกบ นนท์ เปียโน
สายอีสานครับสายอีสาน
อา
ได้ยินได้ยินเนาะ
ชัดเจนครับ ชัดเจน อันนี้เราเกิดจากการ FaceTime นะครับ เสียงเพื่อนๆอาจจะได้ยินดนตรีไม่ ไม่หนักแน่น แต่ตัวจริงหนักแน่นใช่ไหมครับตัวนี้
ตัวนี้สามสิบวัตต์ครับ
โอ้โฮ เขามีแบตในตัวไหมครับอย่างงี้ พี่นนท์ครับ
ไม่มีครับมันเป็นมันเป็นแบบ station นะครับ
โอ้
ก็คือแบบทำงานทำงานในห้องอะครับ
อืม แหม ขอบคุณพี่นนท์มากเลยครับผม
คือเล่น อันนี้คือเล่นคนเดียวเนาะ
แหม อา เราสามารถออกงานได้เลยนะครับอย่างเงี้ย อา
อ่าใช่ครับออกงานได้เลย
คือ แล้ว
เนาะก็
ตัว ตัวนี้ก็คือเวลาเราจะใช้งานก็ต้องต่อสายอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับผม
อันนี้คือมัน
เพื่อเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กอย่างเดียวเลยตัวนี้
เสียบเสียบไฟใช่ครับเสียบไฟเดี๋ยวพอดีเพราะมันตัว
อืม
A เจ็ดร้อยหรือว่า A เก้าร้อยตัวเก้าร้อยดีกว่าเนาะ
ครับ
A เก้าร้อยนะครับมันจะมีบลูทูธ
อ๋อ
นะครับเราสามารถเชื่อมต่อมือถือของเราเนี่ยเข้ามาที่บลูทูธได้เลยเอ้ยเข้ามาที่เครื่องได้เลยนะครับ
อืม อา
แล้วก็สามารถที่จะซ้อมเล่นดนตรีหรือควบคุม control ต่างๆผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลย
อืม
อ่า
อ่า แล้วนอกเหนือจากการที่เราจะเล่นทั้งดนตรี เพราะมัน มันก็เป็นเหมือน เป็นเหมือนกับ อ่า ผม ผมเรียกเป็น บางคนเรียกเป็นอิเล็กโทน บางคนเรียกเป็นคีย์บอร์ด บางคนเรียกเป็น
อ่า
อ่า มัน มันจะเรียกตัวนี้ว่ายังไงดีครับ
อิเล็กมัน
ตัวนี้
มันก็คืออิเล็กโทรนนะครับ
อ๋อ
ครับมันก็คืออิเล็กโทนนะครับแต่ว่า อ่าส่วนใหญ่เขาจะเขาจะเรียกรวมอิเล็กโทนคีย์บอร์ดอะเนาะแต่จริงๆมันก็คืออิเล็กโทนคือมีอุปกรณ์
อืม
อ่าพร้อมสับทั้งกลองทั้งชุดทั้งอะไร คือมันเป็นสามารถเล่นคนเดียวได้นะครับ
ครับ อ่า ก็คือตัวนี้มันเหมาะกับในส่วนของคนที่
อ่า
เอ่อ อยากที่จะควบคุมได้มากขึ้น เพราะมันมีเหมือน Voice Guiding ที่เราสามารถปรับแต่งแล้วก็แซมอะไรต่างๆที่พี่นนท์ว่าเนี่ยได้ด้วยตนเองหมดเลย คือไม่ต้องไปนั่งจำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ และข้อดีของมันอีกตัวหนึ่งก็คือ มันโอเคว่าทุกคนส่วนใหญ่จะสงสัยว่าเวลามีมันมีเสียงใช่ไหมมีเสียงพูดใช่ไหมครับ
อ่า ครับผม
แล้วถ้าหากว่าเราไปต่อใส่เครื่องเสียงใหญ่
อ่า เสียงพูดเออ
อ่ะออกสนาม
เออสิ
มันจะออกลำโพงด้วยไหมอ่า
เออ จริงจริงจริง
ครับ
เออ เดี๋ยวกดไป เอ่อ ปอบหลอก เออ เออ บนข้างล่างเวที
อ่า
เออ เออ เสียงอะไรอะ
งงงงเออ
เสียงอะไรอะเออ
งงฮะมันคือเสียงอะไรอ่ะ
อ่า
แต่จริงๆแล้วเมื่อไหร่ที่เราต่อ port นะครับ ต่อ port ที่เป็นเอานะครับ
ครับ
ออกเข้ากับเครื่องเสียงใหญ่ปุ๊บ เสียง voice guiding ไม่ออก
อ๋อ มันจะมาอยู่ที่ตัวนี้ หรือว่าอยู่
ถูกใช่ครับ
อ่า
มันจะอยู่ที่ลำโพงของคีย์บอร์ด หรือว่าตัวอิเล็กโทรนเองแต่มันจะไม่
อ๋อ ก็จะได้ยินเฉพาะคนเล่นใช่ไหมครับ อย่างนี้
ใช่ครับ
อ่า
อืม นี่คือข้อดีของเขา
อื้อหือ
นะครับ
แล้ว แล้วความสามารถอื่นๆ อย่างเช่น เอ่อ การตบเอฟเฟกต์เอยอะไรเอยตัวนี้ครับ มีเพิ่มเติมไหมครับ
เราสามารถที่จะใส่อ่ะสมมติสมมติเนาะ
ครับ
เอาเอาให้เต็มที่นะครับวันนี้
ครับ
ว่างนะครับ ว่าง
ได้ครับผม
<laughs> ครับสมมุติว่าเราจะไปเล่นเอฟเฟกต์เนาะ
ครับ
เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งผมต้องออกจากอันนี้ก่อน
Home.
โอ้ มีเนี่ยโฮมเพื่อนๆเนี่ย
ครับ
เนี่ย อันเนี้ยพี่นนท์ก็จะได้ยินคนเดียวนะครับ เวลาที่ถ้าต่อออกเครื่องเสียงก็
ใช่
เรา เราก็จะได้ยิน Voice Guiding อยู่คนเดียว ตั้งภาษาไทยได้ด้วยใช่ไหมครับพี่นนท์
ภาษาไทยเราต้องมาใส่เอาเอง
อ๋อ ต้องมาใส่เอาเองเพิ่มนะครับผมแต่อังกฤษ
ใช่ครับเพิ่มเพิ่มเอาเอง
อังกฤษนี่คือมีในตัว คือ คือเปิดได้
ครับ
อ่า
ก็คือในในในอังกฤษ อ่า อธิบายตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าในตัวของเครื่องคีย์บอร์ดเอง หรือว่าอิเล็กโทรนเองเนี่ย
ครับ
มันจะไม่มีเสียงพวกนี้มาตั้งแต่เริ่มนะครับ
อ่า
จะไม่มีเสียงมาตั้งแต่เริ่ม แต่ว่าทาง Yamaha เองเนี่ย เขาก็จะทำรูปแบบของของตัว Voice Guiding เนี่ยนะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือกลุ่มผู้ที่บกพร่องการมองเห็นเนี่ย หรือว่าคนตาบอดเนี่ย
ครับ
ได้เข้าถึงเทคโนโลยีด้านดนตรีนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยสร้างตัวนี้ขึ้นมา แล้วให้เราไปลงชื่อหรือว่าใส่รหัส user อะไรของเราที่เราซื้อมานะครับ
ครับ
ใส่เข้าไปแล้วก็สามารถที่จะเอามาใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็เสียบ
อ๋อ
กับตัวเครื่องนะครับ
ต้อง ต้องทำการเขาเรียกว่าติดตั้งเสริมเข้าไปเหมือนกับเพิ่ม add-on เข้าไปให้กับตัว Yamaha ตัวนี้เพิ่มใช่ไหมครับผม
ใช่ครับผมถูกแล้วครับ
อ่า ก็คล้ายๆ คล้ายๆกับไอตัวเครื่องเล่นเพลงสมัยก่อนหลายๆยี่ห้อที่เราสามารถ อ่า add add ตัว
Loading. Loading.
อ่า ตัว ตัว Voice Guiding พวกนี้เข้าไปเพิ่มได้ อ่า
ใช่ครับคล้ายๆกัน
อืม
แต่ว่าอันนี้เขาจะมาเหนือกว่าตรงที่มันมี controlling เนี่ยครับ
อ๋อ อา เออ ก็สาม เออ อื้อฮือ
ครับ ก็คือมันใส่สามารถเพิ่มเอฟเฟกต์ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะใส่อะไรเข้าไป
ก็คือเขามีพื้นที่ memory ในตัวให้เราสามารถที่จะ ป ลบแก้ไขตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับค่อนข้างเยอะ
เราเราทำ ทำผ่านแอป หรือว่าทำผ่านในตัว ตัวเครื่องเองเลยครับ อย่างงี้
ทำผ่านโปรแกรมของ Yamaha เองนะครับสำหรับทำแซมโดยเฉพาะ
แล้ว แล้ว พ พวกเราคนตาบอดเข้าถึงไหมครับพวกนี้?
เข้าถึงครับ
โอ้โฮ
อืม
น่าสนใจเออ
ใช้ได้ด้วย <laughs> ครับ
เออ คุยกันมาตั้งนานครับ เพื่อน ๆ คงอยากรู้แล้วล่ะครับว่า เอ๊ะ มันหาซื้อที่ไหนยังไงก่อน
ครับสำหรับตัวแทน Yamaha ทั่วราชอาณาจักรไทยนะครับ หรือว่าจะสั่งผ่าน Shopee
อืม
Lazada เจ ดี Central หรือนะครับ ศูนย์ Yamaha ในกรุงเทพที่แถวลาดพร้าวอะเนาะ
ขอ ขอชื่อรุ่นอีกทีได้ไหมครับ
ก็ได้นะครับ
พี่นนท์ครับ
เป็นตั้งแต่ Yamaha พี เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อย เอส เก้าร้อย แล้วก็ G-Note นะครับ ที่สามารถใช้เสียงพวกนี้ได้นะครับ
อืม อา
เริ่มต้น อ่า รีวิวที่ดีต้อง
มีราคานะครับ
มีราคา
เดี๋ยวผม ผมไม่อยากคิดเลยอะ ฟีเชอร์มันอะไรที่มัน เอ่อ เป็น touch screen ด้วย แล้ว
ใช้ทัชสกรีน sampling ได้
แล้วมีเออ
อ่า แล้วก็ลงเสียงได้
หมื่นหนึ่งอยู่ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ
อ่า
หมื่น สองหมื่น
สร้างจังหวะดนตรีเองได้ เอา
อ้าว สามหมื่น อืม อ่า สี่หมื่นครับ สี่หมื่น
อ่า เสนอราคาอยู่ที่ อยู่ที่
ที่
อยู่ที่
ที่
อุ้ย
ห้าหมื่นเลย
สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทนะครับ
ตืดตืด ห้าหมื่นบาทมีทอนครับผม
อันนี้ ครับ เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ส่วน X อันนี้คือราคา S เจ็ดร้อย นะ
ครับ
ก็คือ สี่หมื่นแปดพัน แต่ก่อนมันแค่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แล้วก็สี่หมื่นเก้าร้อย
โอ้
ตอนนี้ของไม่มี
ค่าเงินบาท
ต้องนำเข้าจากใช่ครับ
ขึ้นด้วยอ่า
ต้องนำเข้าจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับ มันก็เลยขึ้นมาที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ
แล้วของที่เขามีให้เนี่ยครับ มันมีพวกขาตั้งมีอะไรพร้อมไหม หรือว่ายังไม่มีโอ้
ไม่มี
ต้องซื้อเสริมซื้อเสริมอีกใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ ซื้อเสริม ใช่ครับ ขาตั้งของ Yamaha ของแท้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ
กระป๋องกระเป๋าอีกครับ อันนี้เขามีให้ไหม
กระเป๋า เออ มีแถมครับ กระเป๋ามีแถม
อ๋อ กระเป๋ายังมีแถม
อ่า ยังโชคดีอยู่นะครับ
โอ้โห
อ่ะแล้วก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น
ครับ
เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย นะครับ
อ่า
รุ่นพี่ รุ่นพี่ สงวนราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ
ตืดๆ อืม เราพอๆกับสิบพวก Pro Max นะครับ เพื่อนๆครับ อืม Pro Max ห้าร้อยสิบสอง
ครับ
กิก อะไรประมาณนั้นนะครับผม ยังไม่ถึงหนึ่งเทนะเพื่อนๆ
อ่า
ยังไม่ถึงหนึ่งเท
เออจ้ะเวลา
ยังนะครับ
โอ้ย
ทำงาน
อ่ะ
แม่เขาเตือน
จ้า
เรามาดูตัว
อ่ะ ขออภัยขออภัยครับพี่นนท์
อ่า
เมื่อกี้เพื่อนๆครับ เขาเตือนผมให้ทำงานนะ
ครับ
อันนี้เป็นคำสั่งรัฐนะครับ เพื่อนๆ อ่ะ ครับ
ครับ โอเค อันสุดท้ายนะครับ ก็คือตัว G-Note นะครับ
อ่า
Yamaha G-Note เป็นรุ่นพี่สุดนะครับ สงวนราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ
พี่ พี่ครับ อัน อันนี้มันได้ เอ่อ ในส่วนของ เอ่อ มอเตอร์ไซค์แบบหรูๆหนึ่งคัน แต่แต่ซื้อคอนโดไม่ได้นะซื้อคอนโดซื้อบ้านไม่ได้คอนโดบ้านเดี๋ยวนี้มันเจ็ดแปดแสนขึ้นแล้ว นี่มันดาวน์รถรถเก่งได้คันหนึ่งเลยนะสองแสนเก้าเนี่ย
ประมาณนั้นครับก็คือมันจะมีแบบชุดชุดลำโพงให้ด้วย
อ๋อเซ็ตใหญ่เซ็ตใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ
นะครับ เป็นชุดเซตใหญ่เลยใช่ครับเป็นคีย์บอร์ด
ใคร มั่งครับ
อิเล็กโทรน
อ่า ที่เหมาะ
อิเล็กโทรนหนึ่ง
อ่าเชิญครับ
ใครมั่งที่เหมาะนะครับใครใครมั่งที่เหมาะเนาะ
อ่า
ก็จะเป็นนักดนตรีทั้งสมัครเล่นแล้วก็ผู้อยากเป็นดนตรีนะครับช่วงนี้ช่วงความเครียดมันสะสมค่อนข้างเยอะการเล่นดนตรีจะทำให้เอนโดรฟินเข้ามาในร่างกายเยอะขึ้นทำให้อารมณ์ดีแก่ง่ายเอ้ยไม่ใช่
อืม อืม อืม
<laughs> แก่ยากนะครับ
แม่ผมอยากให้แบบเออเล่นแล้วฟีโรโมนมันไหลพรุ่งพล่านเอ้ย
<laughs> ครับก็คือใครที่ตอนนี้กำลังมองหาอุปกรณ์เกี่ยวกับการเล่นดนตรีภายในบ้านนะครับแล้วก็สามารถ ทำดนตรีทำเพลงไปลง ยูทูบ YouTube ได้หรือว่าจะสำหรับไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด
อืม
ไลฟ์ได้เลยนะครับเพราะมันเป็นคล้ายๆกับ sound card ตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
แล้วแล้วมันเอาไปต่อต่อด้วยเอ่อยังไงได้บ้างครับเป็นเป็นช่องเอ่อแจ็คแบบไหนหกจุดสามหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
นะครับ เอ่อเป็นแจ็คแบบไหนถ้าต่อเข้าคอมใช่ไหมครับ
อ่าแต่อย่างเราไปแบบเครื่องแบบไปออกงานต้องต่อลำโพงชุดเครื่องเสียงของเขาอย่างเงี้ยครับ
อ่า
อ่า
ถ้าสมมติว่าเราไปออกงานต่อเข้ากับมันจะมีช่องเสียบนะครับช่องเสียบสำหรับเล่นอ่า เอ วี ช่อง เอ วี ก็มีหรือว่าจะเป็น
อืม
jack phone ก็มีนะครับไอ้ตัวนี้สามารถต่อไมค์ได้ด้วยนะครับ
โอ้ อ่า
ต่อเสียบไมโครโฟนได้นะครับ
ครับ
ร้องเพลงผ่านตัวคีย์บอร์ดได้เลยก็ได้นะครับ
อืม
อ่าเอฟเฟกต์พร้อมนะครับ
โอ้ แม่แล้วแล้วถ้ามือใหม่เล่นยังไม่เป็นเลยอืม พี่นนท์ว่าเขาควรที่จะแบบควรควรควรเริ่มควรเริ่มเล่นตั้งแต่ตัวไม่กี่พันก่อนไหม
อ่าถ้าสมมติว่ามือใหม่นะครับก็ควรที่จะเล่นตัวถูกๆก่อนแต่ว่า เวลาเราซื้อแล้วเนี่ย พอซื้อตัวถูกปุ๊บ
เดี๋ยวก็อยากได้ตัวแพง
พอเล่นเป็น อ่าถูกครับอันนั้นเนี่ยก็คือเราถ้าจะคิดจะซื้อคิดจะเล่นคิดจะทำอุปกรณ์เหล่านี้ให้เป็นหารายได้ในอนาคตนะครับหรือว่าจะเป็นทำเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าจะทำเป็นอ่า cover ต่างๆนะครับก็ซื้อทีเดียวให้มันจบเลย
อือหือ
อืม
มีผ่อนไหมครับเฮ้ย พอซื้อ
ก็คิดว่าน่าจะมีน่าจะมีนะน่าจะมีนะ
อ่ะอันเนี้ยอาจจะต้องลองลองไปตามเอ่อผมว่าถ้าอยากใครอยากได้จับนะครับเพราะว่าเอ่อขนาดผมว่าไม่ไม่เล็กแน่เลยต้องขนาดต้องมีโต๊ะที่บ้านตัวใหญ่ๆตัวหนึ่งอะเนาะ
นะครับ อ่า อ่าประมาณนั้นครับเพราะว่ามันเป็นแบบ
อ่า
station เป็นแบบทำงานโดยเฉพาะเลยในห้องอัดนะครับ
อืม
สามารถไปทดลองเล่นได้ที่
อ่า
ร้าน Music Arm ก็มีนะครับแต่ละทุกสาขานะครับเซ็นทรัล
อืม
อ่า Imperial นะครับ
ครับ
หรือก็ก็น่าจะมีนะครับแล้วแถวแถวฟิวเจอร์พาร์คนะครับ
แหม แหมเห็นแล้วเห็นแล้วอยากเล่นเลยแต่ว่าเล่นเล่นดนตรีไม่เป็นเล่นเป็นแต่หนูมาหลีมีเลโดเลมีมีมี
อืม
อ่ะใช่ไหม
ครับ อันนี้ก็ผมก็ไม่เป็นเหมือนกันนะ
แม่
ผมก็เพิ่งมาจะมาหัดเล่น
อื้อหือ
อืม
แหมขอบคุณพี่นนท์มากๆเลยการป้ายยาวันนี้นี่ชุดใหญ่ไฟกระพริบจริงๆ
ครับ
ตอน
ครึ่งแสน
ตอน Galaxy Watch เราก็โอ้นั่นละอันนี้มาไปที่ราคา
ครับ
ห้าหมื่น มีทอนตาตาอืม
อ่าใช่แล้วครับ
อ่า พี่นนท์ครับสำหรับนักดนตรีในยุคนี้ พี่นนท์ให้ข้อสังเกตกับเพื่อนๆหน่อยได้ไหมครับ ในการที่จะเราจะลงทุนกับสินค้าในราคาขนาดนี้ครับ
ครับ ถ้าเป็นนักดนตรีที่นำไปใช้ประโยชน์แล้วก็ใช้เพื่อหารายได้จริงๆนะครับ
ครับ
ก็ก็เหมาะสม แต่ว่าถ้าจะเอามาเพื่อความสนุกความเพลิดเพลิน ถ้าเงินไม่เหลือใช้ก็ไม่ควรที่จะเอาซื้อก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็จะมีตัวเล็กๆ เหมือนต้นๆหรือเหมือนกลางๆให้เล่นเหมือนกันของ Yamaha นะฮะ แต่ว่ามันจะไม่มีเสียงพูดนะครับ แต่ถ้า
ใคร ครับ
อ่า
ใครที่พอใครใครที่พอมีเงินเหลือใช้ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าใคร ใช่ประมาณนั้นนะครับ ก็หยิบจับได้ง่ายๆนะครับ เข้าถึงได้นะครับ แต่ถ้าใครที่อยากได้นะครับ อยากได้แต่ยังไม่ยังไม่มีทุนพอก็สามารถที่จะผ่อนได้ แต่ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ย ถ้าจะซื้ออะไรเราก็ต้องคิดดูดีๆก่อน
อืม
คิดหลายๆรอบเนาะว่าเราเอามามันคุ้มไหมนะครับ
อืม แต่ว่าเพื่อนๆครับ ความอยากไม่มีวันสิ้นสุด ผมว่าต้องมีคนอยากได้กันแน่นอน แล้วผมเองก็ต้องบอกว่าผมเล่นไม่เป็น ผมยังอยากได้เลย เพราะอะไรที่อุปกรณ์อะไรที่มีเสียงอ่ะมันตื่นเต้น แล้วแล้วถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจวิธีกงวิธีการอย่างเงี้ย ติดต่อให้สอบถามผ่านทางพี่นนท์ได้ไหมครับ อย่างเงี้ยว่าเอ๊ะเอาเสียงลงไงครับมาสามารถฝากช่องทางที่พี่นนท์สะดวกในช่องทางนี้ได้นะครับ
ได้เลยครับ
Loading.
ได้ครับ ก็คือถ้าจะใช้เสียงแซมนะครับ ใช้เสียงแซมคือตอนนี้ถ้าใครที่ทำดนตรีเป็นก็สามารถทำเสียงแซมขึ้นมาเองได้ แต่ถ้าใครไม่มีมีจำหน่ายนะครับ หลายๆช่องทางด้วยกันนะครับ
ครับผม
พวกไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หลายอาจารย์ที่เขาทำแซมพวกนี้ขายนะครับ ก็มีอยู่เริ่มราคาเริ่มตั้งแต่
อืม
สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ ในแซมแต่ละครั้งใช้ได้ตลอดชีวิตจนกว่าจนกว่าเครื่องจะพังนะครับ
โอ้ อืมอ่าแล้วส่วนของไอ้ตัว Voice Guiding เนี่ยบางคนทำไม่เป็นเนี่ยครับพี่นนท์อ่า
ถ้าใครที่ทำไว้ไม่เป็นโทรหาได้เลยนะครับ
อ่า
ว่าเราจะสามารถได้จากที่ไหน หรือถ้าอยากได้ภาษาที่นอกจากภาษาอังกฤษก็สามารถติดต่อได้ครับ
โอ้พี่พี่นนท์จะให้ให้ให้ช่องทางการติดต่อไหนดี ไลน์ ไอ ดี หรือ Messenger ดีครับนี้อ่า
โทรมาได้ที่
ครับ
บอกได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้ครับเพราะเพราะว่า
อันนี้ ไม่ไม่คิดไม่คิดค่าสปอร์ตใช่ไหม
เออไม่คิดครับผมเพราะเราก็ไม่เคยมีสปอนเซอร์สักทีอ่า
โอเคครับ สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า เก้า หก หก สอง นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า เก้า หก หก สอง นะครับ
อ่า
อ่า
ใครที่ เกิดแบบว่า เอ๊ะ ไปซื้อที่ไหนอะไรยังไง พี่ อยากจะขอความรู้พี่นนท์ว่า เอ๊ะ มันลงเสียงไว้อย่างนี้ยังไง ไปซื้อมาแล้ว หรือบางทีอยากสอบถามว่าสาขาไหน
อ่า
ที่พี่นนท์ไปซื้อแล้วดี
อ่า ฮะ ครับ
ช่วยชี้เป้าอีกทีหน่อยว่าไปตรงนี้ชั้นนี้ไปคุยกับเซลล์คนนี้สิ อ่า
อ่า
ก็ลอง ลองคุยกันดู เพราะทางรายการเรา เรามาแค่ป้ายยานะครับ ส่วนในในส่วนของตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าทางร้านได้ยินแล้วก็อย่าลืมนะครับผมป้ายยานะครับเป็นสปอนเซอร์เราได้ครับ
ใช่ครับ นะ ครับ อ่า
อืม
อ่า สนับสนุนมาได้นะครับ ติดต่อได้
อืม พูดทุกรอบไม่เคยมีสปอนเซอร์สักทีนะครับ
ครับแล้ว
เพื่อนๆครับ
ครับถ้าหาก
อ่า
ถ้าหากว่าบางร้านเขาจะไม่รู้จักไอ้ตัว Voice Guide คืออะไรนะครับ
อ่ะ
Voice Guiding คืออะไร บางร้านไม่รู้จักเลย
อืมอืม
เพราะว่าเขามีหน้าที่ขายอย่างเดียว เขาไม่มีหน้าที่เกี่ยวกับ support เรื่องซอฟต์แวร์นะครับ
ครับผม
อ่า สามารถที่จะแบกเครื่องมาหาผมได้นะครับ
โอ้โห แบกเครื่องมาเลย อ่า
ใช่
ก็ไปได้ที่นะครับอ่า
อ่า แบกแบกเครื่องมาเลย
ปัตตานี นราธิวาส เชียงใหม่ หัวหินขอนแก่น
ครับแบก
เอ้ย ที่ไหน
อ่าแบกมาได้ แบกมาได้เลยครับที่ปทุมนะครับปทุมธานี
อ๋อปทุมธานีนะครับผม
ครับนั่งเรือมาเลยนะครับ อย่าทำให้รถเรือก็พอ
ยังน้ำยังไม่ท่วมพี่ น้ำยังไม่ท่วม
อ่ะยังใช่ไหม
แหม แค่เมื่อคืนแถว เอ่อ พระโขนง อุดมสุข เอ่อ
อืม
แล้วก็ทางหลายๆที่นะครับผม เห็นก็บอกฝนตกไปยังฝั่งธนด้วย มีน้ำท่วมเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่เช้านี้ก็ลงแล้วนะครับผม
ครับ
อ่ะ
นี่ขอแสดงความยินดีนะข่าวใหม่ ครับ แต่ว่ามันมาเทอยู่ที่ปทุมครับตอนนี้ขึ้น
อืม แหมขอบคุณพี่นนท์มากๆเลยครับผม
อ่ะ
สำหรับในส่วนของการป้ายยา
ครับ
ขอชื่อรุ่นอีกที ยี่ห้ออีกที Yamaha
Yamaha พี เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ เจ็ดร้อย Yamaha พี เอส อาร์ เอส เอ็กซ์ เก้าร้อย และ Yamaha พี เอส อาร์ G Not
เติร์ดเติร์ด อ่ะ เพื่อนๆครับใครสนใจก็อย่าลืมที่จะลองไปหาข้อมูลหรือไปตามร้านขายเครื่องเสียงนะครับ
เติร์ดอ่า
ก็ถามเขาว่ามี Yamaha รุ่นนี้ไหมอ่ะ
อ่ะเครื่องดนตรีครับเครื่องดนตรีนะ
เครื่องดนตรีอ่ะ ขอไปเครื่องดนตรี
ครับ
เพราะว่าเราก็ชอบเหมารวมเพราะหมอคอมไม่ค่อยเล่น แต่ว่าชอบ ชอบไปคลำๆนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะโดนป้ายยากัน
อ่า
แต่ผมอันนี้ผมต้องคิดหนักๆเลย เพราะผมซื้อมามันจะกลายเป็นที่ เอ่อ ที่ เฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งที่ตั้งไว้ที่บ้านเท่านั้นนะครับผม
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณพี่นนท์ณัฐวัฒน์มากเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
เราจะมาป้ายยาอะไรกันอีก คงต้องไปติดตามกัน ผมและพี่นนท์ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ